สวัสดีครับร้าน Powerintown คลิปนี้นะครับทางร้านจะมาอธิบายการต่อเซลล์ของแผงโซล่าเซลล์ให้ดูกัน แล้วก็ไดโอดที่อยู่หลังแผงว่าทำหน้าที่ยังไงบ้างครับ
Powerintown ยินดีต้อนรับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ
คราวนี้ผมมาอธิบายการต่อเซลล์ก่อนนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างว่า กระดาษแผ่นนี้คือเซลล์1เซลล์อยู่ที่ 0.5 โวลต์นะครับ ส่วนแอมป์จะเท่าไหร่ก็ได้ตามขนาด ทางโรงงานก็จะตัดเซลล์มาให้พอดีกับ 0.5 โวลต์ ถ้าเอา 0.5 โวลต์ต่อกัน 2 เซลล์ อนุกรมกัน 2 เซลล์ก็จะได้ 1 โวลต์ ถ้าอนุกรมกัน 36 เซลล์ก็จะได้ 18 โวลต์นะครับ เรามาดูกันก็จะเหมือนกับที่ผมยกตัวอย่าง โดยใน 1 เซลล์นะครับ ด้านบนก็จะเป็นขั้วลบ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ ตัวอย่างนะครับ สมมุติว่า เหมือนกับถ่านหรือแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราเอาขั้ว บวกกับขั้วลบมาชนกันก็คือการอนุกรม เราซ้อนกันงี้ ทั้งหมดตอนนี้ผมทำ4แผ่น ก็จะได้ทั้งหมด 2 โวลต์นะครับ ก็คืออันนี้ 1 โวลต์ นี้ 1 โวลต์ ก็จะได้ 4 โวลต์ แต่ว่าเราซ้อนกันแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันจะไม่มีอะไรโดนแสง เราเลยต้องเอามากาง แบบนี้นะครับพอมากางเป็นอย่างนี้แล้วเซลล์ก็โดนแสงได้ แล้วคราวนี้เวลาเชื่อมเซลล์นะครับ เชื่อมเซลล์มันก็เชื่อมไม่ได้อีก เขาก็จะมีตัวเชื่อมนะครับผมใช้ก็คือเอาตัวนี้มาวางที่ ขั้วลบ อย่างนี้นะครับขั้วลบ แล้วก็อันตัวนี้คือขั้วบวกก็ทับ ก็จะเหมือนกันอนุกรมแล้ว ก็จะวางไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ ตัวนี้วาง ปั๊บเราก็มาทับข้างบน ตัวนี้วางปั๊บแล้วก็มาทับข้างบน จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้ครับ การต่อเซลล์ของแผงโซลาร์เซลล์จะเป็นแบบนี้ ขั้วลบข้างล่างบวกก็มาต่อขั้วลบอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรามาดูของจริงกันนะครับ ตัวนี้คือแผง 50 วัตต์ ก็จะมีทั้งหมด 36 เซลล์นะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยถ้าเรามองเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ จะนับได้ 18 18 ก็คือ 1 2 3 4 นะครับ ตัวนี้คือครึ่งหนึ่ง ตัวนี้ครึ่งหนึ่งก็นับเป็น 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 นะครับ ถ้านับเป็นแบบนี้ก็จะเป็นเซลล์ละ 1 โวลต์ แต่จริงๆแล้วตัวนี้คือ 1 เซลล์นะครับ ครึ่งหนึ่ง เป็น half cell แบบนี้ ก็จะนับเป็นตัวเริ่มนะครับ ตัวเริ่มจะอยู่ตรงนี้ ข้างบน ซ้ายกับขวา ก็เราต้องดูลายตัวนี้เป็นขั้วลบนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 นะครับ จะเป็นแบบนี้ ผมจะยกตัวอย่างจากแผง 50 วัตต์ เพราะว่าจะดูง่ายนะครับ และคราวนี้มาดูตัวเซลล์ที่ 1 นะครับ จะเห็นว่าลายตัวนี้คือจุดเริ่มของ ที่ไปหลังแผงนะครับเขาจะมุดไปใต้แผงตัวนี้ ไปโผล่ที่ junction box ข้างหลังนะครับ เราสายตัวนี้นะครับจะมาอยู่ข้างบนเซลล์เห็นไหมฮะ เขาพาดมาบนเซลล์ แล้วเสร็จแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆจนหมดเซลล์นะครับ พอหมดเซลล์เขาหยุดเขาไม่ได้ต่อ สังเกตนะครับ แล้วก็คือเซลล์ที่2 เซลล์นี้นะครับ อีกครึ่งหนึ่งก็จะพาดด้านบน พาดด้านบนมาเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆเลย จนมาถึงจุดต่อก็จะลงไปด้านล่าง แผ่นที่1ก็จะอยู่แค่นี้นะครับ ลายจากตัวนี้มา เซลล์ที่1แล้วก็เซลล์ที่2จะมาเสียบด้านล่าง เหมือนกันนะครับ แล้วคราวนี้เราไปดูเซลล์ที่3 เซลล์ที่3ก็พาดมา แล้วก็ลงไปเสียบด้านล่าง ก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปทั้งแผงนะครับ ต่อ อนุกรมลงไปทั้งแผงเลย แล้วมาเซลล์ชุดที่2ก็จะเป็นลายจากตรงนี้ พ่วงไปตรงนี้ครับ แล้วก็กลับทางขึ้นไปใหม่ แล้วพอไปตัวนี้ก็พ่วงตรงนี้ แล้วก็กลับทางต่อลงไปใหม่ แบบนี้ครับ พอถึงตรงนี้ก็กลับทาง ต่อไปใหม่ จนได้เป็นสุดท้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือขั้วบวกอยู่ใต้แผง ส่วนฝั่งนี้ ก็คือขั้วลบนะครับ เสียบเข้าไปใต้แผงเหมือนกัน ไปโผล่ที่ junction box ข้างหลัง ตัวนี้ก็คือขั้วบวก ก็มาต่อกับสายสีแดงไป ปลายสายแล้วก็เป็นหัว MC4 นะครับ ส่วนด้านนี้คือขั้วลบ เหมือนกันนะครับ ต่อมาแล้วก็เป็นขั้วลบไป คราวนี้ก็คือจบละ เราได้ไฟแล้วบวกกับลบนะครับ ที่ 18 โวลต์ ในแผงตัวนี้นะครับ แผง 50 วัตต์ คราวนี้เรามาดูไดโอดกันต่อ ไดโอดที่ผมบอกไว้ด้านหน้านะครับ ตัวนี้มันคือไดโอดบายพาสนะครับ ไดโอดบายพาสทำหน้าที่ว่าถ้าสมมติว่าเซลล์ด้านหน้าโดนบังทำให้ไฟไม่วิ่งต่อนะครับ หรือว่าเซลล์เสีย หรือว่าอะไรก็ตาม เช่นสมมติว่าเส้นนี้ขาด เส้นนี้ขาดนะครับ จุดบักกีตัวนี้ขาด หรือว่าเซลล์ข้างหน้าขาดหรือใดๆก็ตามเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราต่อแผงอนุกรมอยู่2แผง ไฟจะไม่ออกหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมาค้างอยู่ที่จุดที่ขาด พอจุดที่ขาดปั๊บคราวนี้ไฟไม่ไปละ เราก็จำเป็นต้องมีไดโอดตัวนี้จะเรียกว่าไดโอดบายพาส ถ้าสมมติว่าไฟตรงนี้ขาด ปุ๊บถือว่าไฟแผงนี้ไม่มี แต่ว่าตัวนี้จะบายพาส ไฟให้วิ่งต่อได้ แผงที่1ยังทำงานอยู่นะครับ แผงที่1ปล่อยกระแสมา แผงที่2มีการขาดของเซลล์ จะเกิดขึ้นจากเงาบังหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ก็ไฟก็แทนที่จะวิ่ง ขึ้นไป แล้วก็ออกมาตัวนี้นะครับ ก็คือจะบายพาสเข้าตัวนี้แทน ไม่วิ่งขึ้นไป นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้คือไดโอดบายพาสนะครับ ส่วนไดโอดบายพาสถ้าเจอเคสที่ไดโอดแตกนะครับ ไดโอดตัวนี้แตกให้เราเช็คเซลล์ด้านหน้าก่อนนะครับ ว่ามีเซลล์มีปัญหาไหม มีเงาบังไหม มีอะไรมาบังไหม เพราะว่าถ้าข้างหน้าบัง ไฟจะวิ่งผ่านไดโอดตลอดเวลาจนตัวนี้ร้อน แล้วถ้าร้อนจัดๆมากๆนะครับ ก็แตกเป็นธรรมดา ถ้าเราเปลี่ยนไฟก็มาเหมือนเดิมนะครับ ให้ดูกัน เพราะว่าหลายคนยังเข้าใจผิดว่าตัวนี้คือไดโอดกันย้อน ตัวนี้คือไดโอดบายพาสนะครับ ใช้แบบนี้ครับ ส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าไดโอดทำงานยังไงนะครับ ผมทำคลิปไว้แล้ว ยังไงไปกดดูได้เลยนะครับ มีอยู่ใน YouTube Power Intown ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
ลูกค้าสามารถดูสินค้าได้ที่ www.powerintown.com มีราคาและวิธีการใช้งานอย่างครบครัน หรือแอดไลน์ได้ที่ @power.intown สินค้าจัดส่งถึงหน้าบ้าน เก็บเงินปลายทาง